ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอย่างไร ให้ถูกต้อง ครับก็สวัสดีทุกคนครับ ก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณทุกคนครับ หลังจากที่หลายๆวันที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับลงในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งมีเรื่องราวดราม่าให้เราเห็นกันนะครับโดยกรมประมงนะครับได้มีข้อมูลนะครับว่าเกี่ยวกับการปล่อย พันธุ์สัตว์น้ำอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ เรามาชมกันนะครับผมทีนี้พันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนนะส่วนแรกก็จะเป็น Alien Species หรือพันธุ์สัตว์น้ำที่มาจากต่างถิ่นนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นสายพันธุ์สัตว์น้ำนะครับที่มีอยู่ในเมืองไทยซึ่งการปล่อยแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศนะครับภายในอนาคตต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าปลาชนิดไหนนะครับพันธุ์สัตว์น้ำชนิดไหนที่ไม่ควรปล่อยนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือปลาดุกแอฟริกัน ปลาดุกลูกผสมนะครับหรือบิ๊กอุยนั่นเองนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นกุ้งเคฟิชนะครับอันนี้ก็ไม่ควรปล่อยนะครับ ตัวที่3นะครับเต่าญี่ปุ่นหรือเต่าแก้มแดงนะครับ ตัวที่4ปลาหางนกยูงนะครับปลาหางนกยูงจะเห็นว่าหลายบ้านเนี่ยเลี้ยงไว้นะครับเพื่อกินนะครับรับประทานไม่ใช่รับประทานนะเลี้ยงไว้เพื่อให้มันกินลูกน้ำนะครับลูกน้ำป้องกันยุงลายที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปครับเป็นปลากดเกราะดำนะครับหรือปลากดเกราะลายนะครับพวกนี้ก็ไม่ควรปล่อยลงแหล่งน้ำตามธรรมชาติรวมไปถึงตะภาพไต้หวันตัวสีเขียวๆนี่นะครับแล้วก็พวกปลาทับทิมปลานิลและปลาหมอสีคางดำนะครับพวกนี้ถือว่าเป็น Alien Species เมื่อเราปล่อยลงไปแล้วนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดนะครับปัญหาต่อระบบนิเวศนะครับก่อให้เกิดความเสียหายทางความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำในพื้นเมืองของเรานะครับซึ่ง มันจะทำให้ สัตว์น้ำพื้นเมืองของไทยเนี่ยมีจำนวนลดลงนะครับเกิดการคุกคามนะครับจากพวก Alien Species ที่เราปล่อยลงไปพวกนี้แน่นอนนะครับแล้วนอกจากนี้อาจจะมีการส่งผลต่อ การเลี้ยงสัตว์น้ำของชาวเกษตรกรนะครับเมื่อสัตว์น้ำ Alien Species พวกนี้นะครับหลุดเล็ดลอดเข้าไปในบ่อนะครับแต่ว่ามันก็มีปลาบางส่วนนะครับที่นำมาเลี้ยงเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะครับเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงในบ่อเฉพาะบ่อเลี้ยงแบบบ่อปิดนะครับ อย่างเช่นปลานิลปลาทับทิมปลาหางนกยูงหรือปลาดุกบิ๊กอุยอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ทราบเกี่ยวกับปลา Alien Species ที่ไม่ควรปล่อยแล้วเรามาดู ปลาที่เราจะปล่อยลงไปบ้างนะฮะที่ควรนะครับหลายๆคนนะครับ อาจจะลืมนะครับอาจจะ ไม่รู้นะครับรู้เท่าไม่ถึงการนะครับรวมถึงตัวผมเองก็ยังงงๆอยู่นะครับเห็นข่าวดราม่านี้นะครับ มาดู สัตว์น้ำสายพันธุ์พื้นเมืองของไทยที่นิยม นะครับและควรเอาไปปล่อยนั่นเองนะครับตัวแรกก็คือปลาตะเพียนขาวนะครับพวกนี้ควรเอาจะไปปล่อยนะครับปลาตะเพียนทองนะครับปลาแก้มแดง นะครับ ปลาสร้อยขาวนะครับปลาหมอไทย ปลายี่สกไทย ปลากราย ปลาพง และปลาบึกนะครับพวกนี้ก็จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์สัตว์น้ำนะครับอนุรักษ์สายพันธุ์สัตว์น้ำไทยแล้วก็เป็นแหล่งอาหารโปรตีนก็ให้กับ พวกเราได้ด้วยรักษาระบบสภาพระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพให้สมบูรณ์มากขึ้น ต้องขอบคุณนะครับข้อมูลดีจากกรมประมงนะครับอย่าลืมนะครับเวลาปล่อยปลานะครับนะ ก็ฝากถึงนะครับทุกๆคนนะครับ Alien Species เราไม่ควรปล่อยลงไปนะครับเราควรจะปล่อย พวกที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของไทยนั่นเองนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันทุกคนครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอย่างไร ให้ถูกต้อง ขอบคุณครับผม